เรื่อง สาวขายเกลือ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลูกชายเศรษฐีคนหนึ่งหลงรักลูกสาวของพ่อค้าเกลือ เพราะในวันหนึ่ง ลูกชายเศรษฐีได้ไปทำการค้าขายที่ในเมือง และได้บังเอิญพบกับลูกสาวคนขายเกลือ เมื่อได้พบเขาก็ตกหลุมรักอย่างฉับพลัน เขารีบเข้าไปทักทาย แม่ค้าจ๊ะ เกลือนี่ขายอย่างไร กระสอบละหนึ่งเหรียญจ้า ถ้าฉันจะเหมาหมดล่ะ อ๋อ ท่านจะเอาไปทำอะไรมากมายเพียงนั้น ข้าจะเอาไปขายต่อ อ๋อ งั้นก็สามเหรียญเท่านั้นจ้ะ ทั้งหมดนี้ นี่แม่ค้า ข้าจะมารับเกลือจากเจ้าไปขายทุกวัน มีมากมีน้อยก็ขอให้เก็บไว้ขายข้านะ ขอบใจท่านมาก ข้าจะรอท่านมาซื้อ เมื่อลูกชายเศรษฐีซื้อเกลือมา ด้วยความเชี่ยวชาญในการค้า เขาก็แอบนำเกลือไปเก็บไว้ในโอ่งเคลือบใบใหญ่ไว้อย่างดี และรอวันที่จะนำออกขายเมื่อเกลือขาดตลาด และเขาก็สามารถทำกำไรได้อย่างงาม เขานำเงินกำไรที่ได้เก็บไว้เพื่อสร้างครอบครัว หนุ่มสาวทั้งสองก็ไปมาหาสู่กันทุกวัน จนพ่อค้าเกลือกับภรรยาเกิดความสงสัย เจ้าหนุ่มนี้เอาเกลือไปทำอะไรเยอะแยะ เขาเอาไปขายที่ไหนกัน จึงมาซื้อได้ทุกวี่ทุกวันนะ จนวันหนึ่ง เศรษฐีผู้เป็นพ่อได้ส่งคนไปตามสืบ จนได้ความว่า ลูกชายนั้นไปรักกับสาวขายเกลือ แต่พ่อแม่ของเขาก็ไม่ต้องการให้ลูกชายแต่งงานกับหญิงที่เขารัก เพราะความเชื่อในถิ่นนั้นยังมีการแบ่งชนชั้นด้วยอาชีพที่ทำ วันหนึ่งภรรยาเศรษฐีได้พูดขึ้นว่า นี่พ่อ ลูกของเราทำไมจึงไปรักชอบพอกับลูกสาวคนขายเกลือได้ เขาไปรู้จักกันได้อย่างไรกัน นั่นน่ะสิ ข้าเองก็ไม่รู้ว่าไปรู้จักกันตอนไหนยังไง เราต้องรีบห้ามและกีดกันอย่างถึงที่สุด เพราะคืนไปได้ลูกสาวคนขายเกลือ เราก็จะอับอายและถูกเหยียดหยาม ตามลักษณะอาชีพในเมืองนั้น อาชีพขายเกลือจัดอยู่ในประเภทอาชีพที่ดูต่ำต้อยที่สุดในที่แห่งนั้น และพ่อแม่ก็พยายามขัดขวาง โดยการพาลูกชายไปดูตัวบรรดาลูกสาวเศรษฐีด้วยกัน แต่ลูกชายก็ปฏิเสธที่จะแต่งงานกับผู้หญิงที่พ่อแม่เลือกให้ เขาได้บอกว่าเขาจะไม่แต่งงานกับใครทั้งนั้น นอกจากลูกสาวพ่อค้าเกลือ และลูกชายก็ยืนกรานอย่างหนักแน่นเป็นเวลานานหลายปี จนในที่สุดพ่อแม่ก็ใจอ่อน ยินยอมให้เขาทั้งสองแต่งงานกันได้ แต่หลังจากนั้นเรื่องราวก็ไม่ได้เป็นไปอย่างราบรื่น ลูกสะใภ้ถูกพ่อแม่สามีด่าว่าทุกวัน ซึ่งสามีของนางก็พยายามปกป้อง นางพยายามกล้ำกลืนฝืนทนต่อคำด่าว่าต่างๆนานา โดยไม่เคยบ่นหรือแม้แต่บอกสามี แต่สามีนั้นก็รู้และเข้าใจ จึงได้แต่เพียงปลอบภรรยาว่า เจ้าอดทนหน่อยนะ รอให้ข้าขยายกิจการก่อน แล้วเราจะย้ายไปอยู่บ้านใหม่ด้วยกัน ตอนนี้ข้ามีเงินเก็บที่ได้จากการขายเกลือที่รับซื้อมาจากเจ้า ขอเวลาให้ข้าได้ขยายฐานการขายก่อน แล้วหลังจากนั้นเราก็จะสบาย เมื่อลูกสาวคนขายเกลือได้ยินเช่นนั้น นางก็ปลื้มใจมาก ที่ได้สามีเป็นคนฉลาด และดูมีอนาคต ทำให้นางบอกกับตัวเองว่า นี่เราต้องขยันขันแข็งในการทำงานบ้านที่มากมายนี้ให้เสร็จเรียบร้อย เขาจะได้ไม่มาว่าเราได้ เราจะได้มีชีวิตที่ดีต่อจากนี้ไป จากนั้นนางก็ขยันขันแข็งทำงานทุกอย่างจนหาที่ติไม่ได้ แต่พ่อแม่สามีก็ยังหาเรื่องราวมาดุด่าว่านางได้อยู่ดี จนทำให้นางรู้สึกท้อใจ นางจึงขอกลับบ้านไปเยี่ยมพ่อแม่หลายวัน พ่อแม่ของนางเมื่อทราบเรื่องราวที่พ่อแม่สามีปฏิบัติต่อลูกของตน ก็รู้สึกเศร้าใจมาก ผู้เป็นแม่จึงพูดกับผู้เป็นพ่อว่า ข้านะอยากจะทำอะไรสักอย่างเพื่อให้ลูกของเรามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ข้านี่กินไม่ได้นอนไม่หลับเลย เพราะข้ารู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเมื่อลูกสาวของเราแต่งงานออกไป นางจะโดนอะไรบ้าง และก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ฮ่า นี่มันก็น่าจะมีทางที่เราทำได้ แต่ตอนนี้ข้าก็ยังคิดไม่ออกเลย ผู้เป็นพ่อพูดแล้วก็ท้อใจเช่นกัน สักพักผู้เป็นแม่ก็นึกออก นี่เราเชิญท่านเศรษฐีกับภรรยามารับประทานอาหารกับเราสักมื้อเถอะ หืม เจ้าคิดหรือว่าเขาจะมาตามคำเชิญของเราน่ะ พ่อค้าเกลือหัวเราะแล้วก็ส่ายหัว ถ้าเราลองพยายามชวนมา ข้าคิดว่าเขาคงจะมานะ แต่เราต้องพยายามเชิญเขาหน่อย และนี่ก็คือแผนการที่ข้าจะทำ นางพูดขยายความ เอา ลองดูก็ได้ พ่อค้าเกลือเห็นด้วย หลังจากที่ได้ลองคิดตามแล้ว เมื่อกลับไปส่งบุตรสาวยังบ้านเศรษฐีแล้ว ก็ได้มีโอกาสได้ทักทายปราศัยกับเศรษฐี และเอ่ยปากชวนไปรับประทานอาหารที่บ้านของชายขายเกลือ เศรษฐีและภรรยา เมื่อเขาได้รับเชิญจากพ่อค้าเกลือก็หัวเราะ รีบปฏิเสธ แต่เมื่อพ่อค้าเกลือและภรรยารบเร้าหนักเข้า ในที่สุดพวกเขาก็ตอบตกลงมาตามคำรับเชิญ เมื่อวันนั้นมาถึง พ่อค้าเกลือและภรรยาก็ต้อนรับอย่างอ่อนน้อม ต่อพ่อแม่สามีของลูกสาว ตามประเพณีณที่นั้น พ่อค้าเกลือและพ่อสามีจะนั่งดื่มด้วยกัน พ่อค้าเกลือรีบรินชาให้พ่อสามีของลูกสาว และพ่อสามีของลูกสาวก็รินชาให้พ่อค้าเกลือ แล้วดื่มด้วยกัน พ่อสามีรับประทานอาหารที่ภรรยาพ่อค้าเกลือทำมาให้ เขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่ารสชาติทำไมจึงแปลกๆ มันจืดเสียจนไม่อยากจะกินคำต่อไป และขณะเดียวกันภรรยาของเขาซึ่งนั่งโต๊ะข้างๆนางรับประทานข้าวแล้วก็เริ่มตักกับข้าวจานข้างๆรสชาติของมันจืดชืดนางจึงหันไปซดน้ำแกง ซึ่งก็ไม่มีรสชาติเลย นางรับประทานผักดองเข้าไปชิ้นหนึ่งก็ไม่มีรสชาติอีกเช่นเดียวกัน ดูเหมือนว่าอาหารทุกอย่างนั้นลืมปรุงรสชาติ ภรรยาเศรษฐีจึงวางช้อนลงและทำท่าจะอิ่ม เออท่านทานอีกหน่อยสิจ๊ะ ภรรยาพ่อค้าเกลือเชื้อเชิญ เหมือนว่าท่านไม่อยากจะทานเลยมีอะไรหรือเปล่า ภรรยาเศรษฐีทำท่าทางอึดอัดพลางคิดว่า หืมรสชาติไม่ได้เรื่องเลย จะให้ทนกินต่อไปได้ยังไงล่ะ เมื่อคิดแล้วก็ตอบเฉยๆไปว่า เออ ข้ากินไม่ไหวแล้วข้ายังอิ่มอาหารเช้าที่กินมาอยู่เลยล่ะ เมื่อพ่อค้าเกลือได้สังเกตอาการของโต๊ะข้างๆแล้วก็ชักชวนเศรษฐีให้ลองดื่มเหล้าหมัก นี่ท่าน ลองดื่มเหล้าหมักอย่างดีนี่สิ พ่อค้าเกลือพูดพลางเติมเหล้าหมักลงในแก้ว เมื่อเศรษฐีได้เห็นดังนั้นก็คิดในใจ ขนาดอาหารรสชาติยังแย่ขนาดนั้นเหล้าก็คงไม่น่ากินเราอย่ากินมันเลยดีกว่า คิดแล้วจึงพูดไปว่า โอ้ไม่แล้วละ ข้ากินและดื่มไม่ไหวอีกแล้วข้าก็อิ่มจากอาหารมื้อเช้าเหมือนกัน เมื่อสถานการณ์เป็นเช่นนั้นชายขายเกลือก็รู้ว่าถึงเวลาแล้วจึงได้พูดออกไปว่า งั้นดีละไม่ใช่ว่าข้าไม่รู้ ข้ารู้ว่าอาการที่ท่านไม่อยากรับประทานอาหารบนโต๊ะนี่ก็เพราะว่าอาหารมันไม่อร่อยนะสิใช่ไหมล่ะ แล้วก็ที่มันไม่อร่อยก็เพราะว่าเราไม่ได้ใส่เกลือลงไปเลยและภรรยาของข้าก็จงใจทำเช่นนั้น หืม เศรษฐีและภรรยาต่างมองหน้ากัน แล้วชายขายเกลือก็พูดต่อไปอีกว่า และนี่ก็เพื่อแสดงให้ท่านได้เห็นว่าเกลือน่ะจำเป็นในการปรุงอาหารอาหารทุกอย่างไม่อร่อยถ้าขาดเกลือไม่ว่าจะชนชั้นไหนก็ยังต้องใช้เกลือและอย่างท่านเองก็ต้องใช้เกลือ และไม่เพียงเท่านั้นก็ต้องมีคนทำเกลือต้องมีชาวนาต้องมีพ่อค้าและก็ต้องมีผู้ปกครองบ้านเมืองที่จะทำทุกอย่างหมุนเวียนไปตามที่มันควรจะเป็น ท่านเคยคิดไหมว่าพวกเขาอยากจะเป็นชาวนาเป็นพ่อค้าเกลือหรือเป็นคนขายเนื้อสัตว์ พวกเขาต่างก็ทำเพื่อความอยู่รอด ถ้าทุกคนต้องอยู่บนชนชั้นสูงพวกท่านคิดว่าจะอยู่กันรอดโดยไม่มีผู้คนอย่างพวกชาวนาพ่อค้าหรือคนงานหรือไม่ ที่ข้าพูดมายืดยาวขนาดนี้ ข้าก็อยากเพียงจะอธิบายให้เห็นคุณค่าของเกลือ และข้าก็อยากจะเปรียบกับลูกสาวของข้า แม้นางจะไม่ได้มาจากพื้นเพที่สูงสักแต่นางก็มีคุณค่าในตัวเองไม่อย่างนั้นลูกชายของท่านคงไม่เลือกนางและอยากจะขอร้องให้ท่านเอ็นดูลูกสาวของพวกเราบ้างเราอยากขอร้องเพียงเท่านี้ละ เศรษฐีและภรรยาเมื่อได้ฟังเช่นนั้นก็รีบลุกขึ้นยืนพร้อมกับขออภัยพ่อค้าเกลือและภรรยาและพูดขึ้นว่า ท่านพูดถูกแล้วไม่ว่าจะร่ำรวยแค่ไหนก็จะอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเกลือ และไม่เพียงเท่านั้นไม่ว่าใครต่างก็มีคุณค่าในตัวเองทั้งนั้นพวกเราผิดไปแล้วขอขอบคุณท่านทั้งสองมากที่ทำให้เรารู้ว่า พวกเราทุกคนต้องพึ่งพากันเพื่อจะอยู่ร่วมกันในโลกนี้ได้ และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาครอบครัวเศรษฐีและครอบครัวของพ่อค้าเกลือก็ไปมาหาสู่กันอยู่เสมอ และพ่อแม่ของสามีก็รักและยกย่องลูกสะใภ้เสมอมา หลังจากที่ทุกอย่างสงบสุขแล้วลูกชายเศรษฐีก็ไปปลูกสร้างบ้านหลังใหม่อาศัยอยู่กับภรรยาและทำธุรกิจขายเกลือที่ใหญ่ที่สุดในเมืองนั้นทำให้ชาวเมืองทั้งหลายต่างมองภาพคนที่มีอาชีพขายเกลือเปลี่ยนไปจากเดิมเพราะตอนนี้พวกเขากลายเป็นเศรษฐีใหม่ที่ร่ำรวยมากจากการขายเกลือ